เออแบ่งไปไหมครัวค่ำ แบ่งไปเลยไหมครัวค่ำ
หาว เออ หาวสามหาวสี่หาวห้าหาวแล้ว อย่าเอาตอนหาวนะตัวเอง
หาวแล้วสิ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ อยู่ใกล้ตำหาเนาะ เออ
ข้างในคุณจ๋าเสือสีชมพูเข้าไปห้องพูดเลยจ้า ไปห้องพูดไหมล่ะ ไปห้องไหม ยาดม อยากไปห้องพูดน้ำเด้อเอายาเด้อ กีฬาตัวแล้วไปนั่นนี่ล่ะ
รับยามันป่ะค่ะ คุณยายรู้ไหมว่าคุณหมอมันมาจากไหนอ่ะ ฮะ
มาจากขอนแก่นเราน้ำพึ่งเข้าบ้านเขาเขายังไม่รู้เลยว่าน้ำที่กัดเท้าเขาที่แนะนำให้เขามาขอยาน้ำ
เออเอามาเลยมาเลยมาเลย
ไอ้ฉันน่ะมันแค่หลายวันมันโดนแล้ว ขอไปเริ่มมุ่ง ยาไว้ที่ข้าน้ำกัดเท้า เดี๋ยววันมันมีขั้นเป็นมันเป็นเดือนขั้นของมัน
เคยไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์บ่ล่ะแม่ บ่เคยไปเคยไปบ่เคยไป
ยังเลยค่ะยังไม่เคยได้ไปเลยโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ
เออ เออ
รักษาพี่กาย
เออขาฮักมันไปไกลแท้ขาฮักอ่ะ
ไปทำงานขับรถสิบล้ออยู่เมียงคงไง้
โอ จ้า
หมอดีดี
จ้า
ดูแลอย่างดีมัน
อ่า
เลยบอก
แล้ว
ดีจิตใจ
อันอันเพิ่นมีหมอออกออกหน่วยนี่มามามาพี่จากโรงพยาบาลแล้วตั้งแต่น้ำท่วมมาเนี่ย
หัวตะมีมานี่ค่ะ
หัวกติมาโรงพยาบาลใดมาน่ะ
บ่มีเลยนี่หัวตะจิมีนี่
อืมจำได้บ่โรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลศรีนครินทร์นี่
เออ แค่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
โรงพยาบาลศรีนครินทร์โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นกับโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเด้เออ ว่าแม่นเพิ่นไปรักษาโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นบ่อืม อืม จ้า
เอาเมื่อกี้ไม่ได้บอกข้างในนี่เหรอคะในในข้างในนี่เหรอ
ทางนี้ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ มีชื่อมีอะไรหรือยัง มีแล้วมีแล้ว
เอามีใครยังไม่ได้ยากลับบ้านบ้าง อันแม่ได้ขอยาน้ำกระเท่าไว้ไปล่ะ
ได้แล้วค่ะได้สองหลอดหลายสองครอบครัวสามครอบครัวได้สองหลอดแล้ว
อ๋อได้แล้วเนาะ จ้ะ สองหลอดแล้วสองหลอดบอกสามครอบครัว
จ้ะ
อ๋อ
ไม่พอใจดอกแต่ว่าเขาให้สอง
อ่า
ฉันครอบครัวหนึ่งลูกสองครอบครัวนี่
อืม
เอากระบาลอีฝนกระบาลช่วยเรา